ประกาศประกาศประกาศช่องกูเปิดรับ member ได้แล้วนะจ๊ะพสกนิกร มาแล้วจ้าการสมัครเป็น member ใครรักกลอนใครขี้เห่อเพ้อเช้าสาย หากอยากช่วยค่าขนมตามสบาย 20 บาทสมัครได้ไม่ต้องแพง กูไม่กล้าจะเก็บแพงแรงเกินร้อย ยุคโควิดยุคเงินน้อยคนขยง 20 บาทหรือ20 บาทค่าข้าวแกง ช่วยให้ช่องได้แข็งแกร่งมีกำลัง กูไม่ได้ไปก๊อปปี้กลอนคนอื่น แต่งกับมือกลอนไหลลื่นกลอนอีหยัง ฟังข่าวสารการเมืองไทยข่าวปังๆ ตามอารมณ์ที่พรูพรั่งหลั่งออกมา ตอนนี้หนาพัฒนาไปอีกขั้น มีคนตามเกือบ 3,000 อยากจะบ้า แต่งมั่วๆคนเสือกฟังพรรณนา สุนทรภู่คงอยากด่ากลอนอะไร สุมาเตอผมไม่รู้ผมไม่เก่ง กลอนวิ่งจากหัวเหม่งเหม่งห้ามไม่ได้ แต่งมาแล้ว600ตอนคำคมคาย ทยอยลงเหนื่อยเหลือหลายใครเคยทำ เรื่องเจ้านายเรื่องเมียหลวงเรื่องเมียลับ จะเก็บซ่อนในห้องหับเก็บในถ้ำ ให้ member ขั้นสูงสุดได้จดจำ ดีเหมือนกันเรื่องมืดดำห้ามแพร่งพราย กว่าจะค้นกว่าจะคว้าหามาเล่า เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะเอามาพูดได้ คนดูฟรีด่ากูอีกแล้ว bye bye บางคนแม่งก็มักง่ายแสนใจดำ กลอนตอนนี้มีเรื่องราวของ member YouTube สั่งนะพวกเธอไม่พูดพร่ำ เห็นคนอื่นเห็นช่องอื่นเขาก็ทำ กูเอาบ้างอยากก้าวนำล้ำวิชา 20 บาทนะพี่น้องเหล่ามิตรรัก อุดหนุนกันร่วมสมัครอย่าชักช้า เสพอย่างเดียวไร้ค่าครูค่าวิชา จะบาปกรรมจะบาปหนานะตัวเอง ระดับหนึ่งจะได้เป็นคุณแม่ศรี ระดับสองเพิ่มดีกรีจัดว่าเจ๋ง จะได้เป็นคุณแม่ก้อยใช่นักเลง น้อยเบอร์หนึ่งเก่งแสนเก่งกราบซีเมน ระดับสามถามมาได้คือแม่นุ้ย ระดับควีนไม่อยากคุยจะได้เห็น คลิปห่วงห้ามคลิปตาบูพระชีเนน สามระดับแต่งให้เห็นเน้นบรรยาย จบดีกว่าหากยาวไปจะโดนด่า ช่องของกูสร้างมูลค่าสร้างรายได้ ดีเหมือนกันกลอนกากกากภาษาไทย ครบพันตอนจะรวมขายนะตัวเอง